สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้อาจจะเทียบ เด่นล่างนะคะ สูตรเก่ากับสูตรใหม่นะคะ สูตรนี้ก็ มีแบบสามตัวกับสี่ตัวนะคะอ่ะก่อนจะมาดูสูตรนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ การคำนวณนี้นะคะ เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทาง ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคค่ะ อ่ะ มาดูเลยนะคะ สูตรใหม่นะคะ สูตรเก่าแอดไม่บอกสูตรนะคะ เพราะว่า แอดเพิ่งนำเสนอไปนะคะ สูตรเก่า อ่ะ มาดูสูตรนี้ก็ใช้สามตัวหน้าครั้งที่สองนะคะ บวกกันก็คือหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ ก็ ศูนย์บวกเก้าก็จะได้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ออกที่เก้าศูนย์นะคะ สูตรนี้เข้าที่ หลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ อันนี้เข้าแต่หลักสิบอย่างเดียวนะคะ ชนกันที่เก้ามานะคะ อ่ะ มาดูงวดที่สองนะคะ งวดที่สองอ่ะ ตัวมันเล็กไปเนาะ อ่ะ มาดูงวดที่สองนะคะ เห็นไหมคะ ก็ใช้ศูนย์กับเก้าบวกกันอีกนะคะ ก็ได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง ชนกันที่ศูนย์นะคะ งวดนี้ ไม่มานะคะ มาอย่างละตัวเนาะ ชนกันที่ศูนย์ ไม่มานะคะ มาอย่างละตัว มาที่ สูตรแรกมาที่เก้าหลักหน่วยนะคะ สูตรที่สองมาที่เลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดหลักสิบนะคะ อ่ะ มาอย่างละตัวเนาะ เอามาดูงวดที่สามนะคะ งวดที่สามก็ใช้สองบวกกับเจ็ดก็ได้เก้าศูนย์หนึ่งตัวเดิมนะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง ชนกันที่ศูนย์นะคะ ก็ไม่มานะคะ มาอย่างละตัวเหมือนเดิมนะคะ มาที่เลขหนึ่งหลักสิบนะคะ แล้วก็เลขเจ็ดหลักหน่วย เอามาดูงวดที่สี่นะคะ ก็ได้ตัวเดิมเหมือนเดิมนะคะหกบวกสามก็ได้เก้าศูนย์หนึ่งตัวเดิมอีกละ เก้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ชนกันที่เก้านะคะ ก็ไม่มาเนาะ สูตรนี้ชนกันไม่ได้ผลนะคะ ก็ออกอย่างละตัวนะคะ อันนี้ออกหลักหน่วย อันนี้ออกหลักสิบนะคะ เลขหกออกหลักสิบเนาะ ก็ได้หกศูนย์นะคะ เอามาดูงวดที่ห้านะคะ งวดที่ห้าก็ใช้ สี่บวกเจ็ดก็ได้สิบเอ็ดนะคะ ก็หนึ่ง สอง สาม งวดนี้ชนกันที่สองนะคะ มานะคะ สูตรนี้มาสองตัวนะคะ มาสี่ กับสอง อามาดูงวดที่หกนะคะ งวดที่หกก็ใช้หกบวกกับสี่ก็ได้ศูนย์นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สูตรนี้ไม่ชนนะคะ มาอย่างละตัว สูตรแรกเข้าที่เลขหนึ่งหลักหน่วย แล้วก็สูตรที่สองเข้าที่เลขสามหลักสิบนะคะ เอามาดูงวดที่เจ็ดนะคะ งวดที่เจ็ด หนึ่งบวกหกก็ได้เจ็ด แปด เก้า ชนกันที่แปดนะคะ งวดนี้ เข้านะคะ ออกแปดเก้า สูตรแรกเข้าสองตัวนะคะ อ่ามาดูงวดที่แปดนะคะ ใช้เจ็ดบวกห้าได้สองนะคะ สอง สาม สี่ เจ็ดบวกห้าได้สิบสองนะ เอาตัวหลังนะคะ แล้วก็ งวดนี้ชนกันที่เลขสามนะคะ ไม่มา มาอย่างละตัวนะคะ สูตรแรกเข้าหลักสิบเลขสอง สูตรที่สองเข้าหลักหน่วยนะคะ เลขหนึ่งเนาะ เอามาดูงวดที่เก้านะคะ งวดที่เก้าก็ใช้หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สอง สอง สาม สี่ สูตรนี้ไม่ชนก็มาอย่างละตัวนะคะ สูตรแรกมาที่หลักสิบนะคะ เลขสี่ สูตรที่สองมาที่ เลขหกหลักหน่วยเนาะ เข้าสี่หกนะคะ เอามาดูงวดที่สิบนะคะ งวดที่สิบก็ใช้ เจ็ดบวกเก้านะคะ ก็ได้สิบหกเนาะ ก็หก เจ็ด แปด ชนกันที่เลขเจ็ดนะคะ แอดก็ไม่การันตีนะว่ามันจะเข้าหรือมันไม่เข้านะคะ เอาทีนี้มาดูแต้มก่อนเนาะ ทีนี้เราจะจับยังไง เราก็จับ หลักสิบนะคะ ชนกันที่แอดบอกครั้งที่แล้วเนาะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวแอดย่อให้ดูก่อนนะคะ หลักสิบชนกันครั้งที่แล้วได้ สาม สี่ ห้า หก แต้มคือ สอง สี่ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เจ็ด นะคะ แต่ถ้าแต้มแบบ แต่ถ้าแต้มแบบ ยี่สิบเอ็ด งวดไม่ผิดเลยนะคะ หกตัวมันจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด อันนี้คือแต้ม ยี่สิบเอ็ด งวดนะคะ อ๋อ ผิดไปงวดหนึ่งค่ะ ทีนี้มันชนกันที่เลขหก เดี๋ยวแอดจะจับให้ดูนะคะ แอดว่าเลขหกน่าจะมานะหลักสิบ ก็จะเป็นหกสี่ แต้มศูนย์ ไม่มีนะคะ หกสี่แต้มศูนย์ไม่มี ก็จะมีหกห้าแต้มหนึ่งเนาะ หกห้าแต้มหนึ่งแล้วก็หกหก หกเจ็ด แต้มสามหกแปดแต้มสี่นะคะ หกแปดแต้มสี่ หกเก้าแต้มห้า หก หนึ่งแต้มเจ็ด ห้าติดดับทุกหลักนะคะ ตัดไปเลยห้าติดดับทุกหลักก็จะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในนี้ที่มีก็จะมี หก สี่ไม่มีแต้มศูนย์ หก เจ็ด ก็จะมีแค่ หก เจ็ด หก เก้าแต้มห้านะคะถ้าสูตรนี้นะ แล้วก็หก แปดก็คือตัวนี้นะคะ สามตัวเนาะ หก เจ็ด หก แปดแล้วก็หก เก้า และถ้าเกิดถ้าเจ็ดมันมานะคะถ้าชนกันมันจะมี สาม เจ็ดแล้วก็ สี่ เจ็ดนะคะ สี่ เจ็ดแต้มหนึ่งเข้านะคะ แต้มศูนย์ อ่ะเดี๋ยวแอดจะเทียบให้ดูนะคะชนกันเนาะ เห็นไหม ตรงนี้ดีกว่านะคะ มันจะ นี่นะคะสูตรมัน มันอาจจะมองยากนิดนึงนะคะ ที่มันชนกันนี่มันจะชนกันที่ สาม สี่ หก นี่นะคะชนกันมันจะมาตัวใดตัวหนึ่งแอดว่าน่าจะเป็นหกนะคะที่เด่น ถ้าหกเด่นก็เป็นหก เจ็ด หก แปดก็คือสองตัวนี้ถ้าสูตรนี้ไม่มาเลยหรือถ้ามาก็มาหก เจ็ด หก เก้านะคะถ้ามานะคะ แล้วถ้าเกิดมันชนที่เจ็ดมันก็จะมีสาม เจ็ด สี่ เจ็ด แต่ถ้าแต้มมันได้ก็คือแค่สี่ชุดนี้นะคะ มันย่อได้อีกไหมเต็มที่แล้วนะคะ เห็นไหมคะเห็นแล้วเนาะ อันนี้ก็แคปหน้าจอไว้นะคะ แคปได้แล้วเนาะแอดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะจากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ